ปัญหาที่เราเจอเวลาใช้หัวอัดจาระบีแบบนี้นะครับผม เวลาที่เราจะอัดฮะ เวลาเราแทงเข้าไปแบบนี้นะครับผม พอเราแทงเข้าไปแบบเนี้ย บางครั้งเนี่ยเวลาช่วงจังหวะที่เราดึงออกมาเนี่ย มันดึงไม่ค่อยออกนะครับผม ถ้าเราดึงถ้าเราดึงไม่ดีเนี่ย ไอ้ตรงริมเนี่ยพวกพวกแฉกๆเนี่ยบางทีมันหลุดเลยนะครับผม ซึ่งปัญหาพวกนี้นะฮะ ถ้าเป็น หัวอัดจาระบีแบบบีบล็อก ปัญหาพวกนี้จะหมดไปนะครับผม หัวอัดจาระบีอันนี้พี่โตซื้อมาเอาไว้ใช้งานเองนะครับผม เป็นสินค้าจากแอป Shopee นะครับผม หนึ่งชุดก็จะมีหัวอัดจาระบีแบบบีบล็อกหนึ่งตัวแบบนี้นะครับผม เราก็จะมีสายอ่อนมาให้ด้วยนะฮะ นี่ครับ หนึ่งชุดก็จะได้สองชิ้นแบบนี้นะครับผม วิธีการใช้นะครับผม เราสามารถใช้ได้ทั้งแบบ กระบอกโยก แบบนี้นะครับผม กระบอกโยกแบบนี้ หรือเราจะใช้แบบที่อัดจาระบีแบบใช้ลมก็ได้นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าใครจะใช้แบบ แบบนี้นะครับผม เราก็แค่ถอด นี่ปกติมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม ของเดิมจะเป็นแบบนี้นะครับ ลักษณะของเดิมที่เราใช้อยู่มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม เราก็ถอด ถอดชุดของเดิมออกนะครับ แล้วก็ เอาชุดสายอ่อนที่เขาแถมมาใส่เข้าไปนะครับ อ่านี่พี่ตัวใส่ให้ดูคร่าวๆก่อนนะฮะ ใส่ให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับผม แล้วก็หลังจากที่เราประกอบ สายอ่อนแล้วนะครับ เราก็ ใส่หัวอัดจาระบีแบบบีบล็อกเข้าไปตรงปลายสายอ่อนนะครับ นี่นะครับผม หลังจากที่เราประกอบเสร็จก็จะเป็น แบบนี้นะฮะ นี่ครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม เวลาจะอัดจาระบีนะครับผม เราก็บีบนะฮะ ปึ๊บแบบนี้นะครับ เราก็ดันเข้าไปนะฮะ ดันเข้าไปตรงๆนะครับผม แล้วก็ปล่อย แค่นี้นะครับผม แค่นี้ก็จะแน่นแล้วนะครับผม ไม่หลุดเลยนะฮะ และเวลาอัดจาระบีนะครับผม จาระบีของมันก็จะไม่มาปิ้นแบบออกซ้ายออกขวาออกต่ำข้างๆแบบนี้ไม่มีนะครับผม แล้วเวลาที่เราอัดเสร็จ เวลาเลิกใช้นะครับผม เราก็บีบ แล้วก็ชักออกมาครับผม มันก็จะง่ายมากเลยนะครับผม ง่ายมากๆเลยสำหรับตัวนี้นะฮะ ตัวนี้พี่โตก็ซื้อมา อัดจาระบีรถไถนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูตัวเก่าที่ใช้อยู่นะฮะ ตัวนี้คือซื้อมา ใส่เข้ากับกระบอกตัวนี้นะครับผม กระบอกโยกอันนี้ซื้อมาใหม่นะฮะ แล้วก็ชุดนี้เขาแถมมานะครับผม ชุดนี้เป็นชุดที่แถมมา แต่ว่าพี่โตไม่ชอบใช้นะครับผม ชอบใช้แบบนี้มากกว่าก็เลยซื้อชุดนี้มาอีกชุดหนึ่งเพื่อจะใส่กับกระบอกโยกนะฮะ เดี๋ยวจะพาไปดูตัวเดิมที่เคยใช้อยู่นะครับผม อันนี้เป็นตัวเดิมที่พี่โตใช้อยู่เป็นประจำนะครับผม ก็ใช้คู่กับเครื่องอัดจาระบีแบบใช้ลมนะฮะที่ว่าต่อเข้ากระถังลมนะครับผมใช้ดีนะฮะถ้าจะเราจะใช้กับเครื่องอัดจาระบีแบบที่เป็นถังลมแบบนี้นะครับผมเราก็เอาชุด ที่เขาแถมมานะฮะก็คือหัวอัดที่เป็นแบบ บีบล็อกแบบนี้นะครับผม รวมไปถึงสายอ่อนเนี่ย ทั้งชุดที่เขาแถมมาเนี่ยเราก็สามารถที่จะต่อเข้ากับปืนอัดได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่โตด้วยนะครับสวัสดีครับ